โซเชียลรัสเซียฮือฮาหญิงสาววัย 26 ปี ขายวิญญาณแลกเงิน 100,000 รูเบิล ก่อนนำไปซื้อของสะสมตุ๊กตาลาบูบูและบัตรคอนเสิร์ต โดยเหตุการณ์เริ่มจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดรายหนึ่ง ได้โพสต์โฆษณาบนเทเลแกรมว่าจะจ่ายเงิน 100,000 รูเบิล หรือราว 38,000 บาท ให้ใครก็ตามที่ยอมขายวิญญาณ และลงนามในสัญญาด้วยเลือด ตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นเพียงมุกตลกทางออนไลน์ แต่กลับมีหญิงสาววัย 26 ปี ที่ชื่อคารีน่ายอมตอบรับจริง โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดรายนี้โพสต์หลักฐานการซื้อวิญญาณ พร้อมภาพคารีน่าถือสัญญาที่เซ็นด้วยเลือด โดยปิดบังข้อมูลส่วนตัวไว้ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ผมเพิ่งซื้อวิญญาณดวงแรก รู้สึกเหมือนเป็นเดวี่โจนเลย ด้านคารีน่ายอมรับว่า เธอไม่ได้ใส่ใจเลยว่าวิญญาณของเธอจะถูกนำไปใช้อย่างไร เพราะตั้งใจเอาเงินไปใช้จ่ายมากกว่า โดยเธอซื้อคอลเลกชันตุ๊กตาลาบูบู และบัตรคอนเสิร์ตของนักร้องที่ชื่นชอบ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้สร้างกระแสถกเถียงอย่างมากในรัสเซีย โดยโบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียออกแถลงการณ์ว่า การขายวิญญาณเช่นนี้ ถือเป็นการเลือกความชั่วร้าย และจะนำมาซึ่งความเสื่อมทางศีลธรรม ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน และแม้กระทั่งความตายในที่สุด ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN